อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 บรรยากาศยามเช้า เงียบเหงาเช่นเดิม เงียบเงียบ มีแต่เสียงนก เสียงธรรมชาติ
วันนี้มาสาย
ก็พบกันเช่นนี้ทุกๆ วัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องมาบิณฑบาต น้องเจนเจนเห็นหลวงปู่แล้ว <laughs> วิ่งออกมาจากบ้านแล้ว วิ่งออกมาจากบ้านแล้ว <laughs> เจนเจนมาแล้ว เจนเจน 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 เจน จะวิ่งมาแล้ว วิ่งรีบๆ นะ รถมานู่นเลย วิ่งมา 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 มอเตอร์ไซค์จะชนก้นละ มอเตอร์ไซค์จะชนก้นละ ไวไว <laughs> วิ่งมา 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 ไหน ไหน โอ้ ใกล้มองไม่เห็นนะ เอามา มานี่ นี่ มานี่ มานี่ รถมาโน่น รถมาแล้ว เดี๋ยวรถจะชนเอานะ เจนเจนดีใจได้ออกรับหลวงปู่ทุกวันทุกเช้า เจนเจนเดินไปนู่นแล้ว ไม่รอหลวงปู่เลย ครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศเหมือนทุกๆ เช้าแล้วเนาะ ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าทุกวัน <laughs> เดี๋ยววันนี้มีภารกิจต้องไปร่วมช่วยงานวัดสาแพะพนาราม มีงานจัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ แล้ววันนี้จะมีงานนิทรรศการทางวัฒนธรรม ชุมชน ชุมชนวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรม จัดกิจกรรม เดี๋ยวก็คอยรอรับชมคลิปที่ครูจะไปถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะ ว่าวันนี้เขาจะมีอะไรเข้ามาจัดบ้าง วันนี้เป็นวัน มี 2 วันนะ วันนี้กับพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวหลังจากบิณฑบาตแล้ว ฉันข้าวเช้าแล้วก็จะไปร่วมด้วยช่วยเขาเนาะ ก็คลิปนี้วันนี้ ก็คงจะถ่ายเพียงสั้นๆ เนาะ เดี๋ยวเราดูน้องเจนเจนกับบุญหลวงอยู่นู่นละ เดี๋ยวเดินไปถึงนู่นก็ซื้อกับข้าวซื้ออาหารกลับไปฉัน มีญาติธรรมใส่บาตร วันนี้ก็เงียบเหมือนทุกวันทุกครั้ง ก็ต้องซื้ออย่างนี้ทุกวันนะครับ แต่บุญหลวงกับเจนเจนมีอาหารเม็ดมาให้ละ เตรียมมาให้เขาละ เขากำลังเดินมานี่แล้วนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่ได้รับชม รับทราบเรื่องราวต่างๆ ในบรรยากาศยามเช้าๆ ของบ้านโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ขอได้ส่งผลบุญอวยพรทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ ความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง บุญหลวง ตัวรับหลวงปู่เหรอ ไหน หันหน้ามาดูหน่อย หน้ามาดูหน่อย ตอนนั้น ถ้าบุญหลวงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีก็ดีนะนี่ ขนเขาก็สวย ขนก็ยาว ขนก็งามนะ ไม่มีเจ้าของดูแล ก็ได้อาบน้ำอาบท่าเนาะ หน้าร้อนนี่เนาะ สบายนี่ พวกเราชอบเล่นน้ำด้วย ไป ไปแล้ว เจน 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 กินอาหารลูก กินเลย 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 สะดุ้ง สะดุ้งเลย ตื่นเต้น เดี๋ยว เจ๊ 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 เจ๊
โล
หลวงไหมลูก นอนกินได้เหรอ นอนกินนะ